ตลาดบ้านมือสองไทย เติบโตสวนทางตลาดบ้านใหม่ คนรุ่นใหม่และผู้ซื้อบ้านโดยทั่วไป ชะลอการซื้อบ้านใหม่ และหันมาสนใจบ้านมือสอง เพราะราคาถูกกว่า ถูกใจทำเลในเมือง และมีทางเลือกมากขึ้น ปัจจุบันคนนิยมซื้อบ้านมือสองเพราะทำเลอยู่ในเมือง ราคาดึงดูดใจมากกว่าบ้านใหม่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขณะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ผ่อนต่อไม่ไหวก็ยอมถูกยึด ทำให้บ้านมือสองไหลเข้ากรมบังคับคดีตลอดเวลา ทำให้นายหน้าและสถาปนิกเห็นช่องทางทำธุรกิจ เพราะแนวโน้มตลาดบ้านมือสองเติบโตค่อนข้างดี ช่วยให้ลูกค้าสามารถกู้และซื้อบ้านได้ ผลตอบรับค่อนข้างดี ปัจจุบันมีบ้านว่างในตลาดประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านหลัง เป็นบ้านมือหนึ่ง สี่แสนหลัง บ้านมือสอง แปดแสนถึงเก้าแสนหลัง คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์ เอ็น พี เอ จากธนาคารและกรมบังคับคดี ซึ่งตลาดบ้านมือสองเติบโตมากในปัจจุบัน หลังมีมาตรการลดค่าโอนและจำนอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำให้ลูกค้าลดภาระค่าใช้จ่ายจาก หนึ่งจุดสี่ แสนบาท เหลือ เจ็ดร้อย บาท ประกอบกับมีนักลงทุนรายย่อย ซื้อบ้านมือสองไปรีโนเวทขาย สร้างรายได้กันมาก ทั้งกลุ่มนายหน้า กลุ่มคนชั้นกลาง และพนักงานประจำที่ทำเป็นอาชีพเสริม เช่นนายแพทย์ วิศวะ สถาปนิก เป็นต้น การที่บ้านมือสองเป็นที่นิยม เนื่องจากอยู่ทำเลที่สะดวก ราคาต่อรองได้ ไม่มีเงินดาวน์ และธนาคารปล่อยกู้ง่ายกว่าบ้านใหม่ เนื่องจากเป็นทรัพย์ลูกค้าธนาคารอยู่แล้ว โดยปีนี้ค่าตลาดจะเติบโตจากปีก่อนหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำเลที่เติบโตมากที่สุดคือกรุงเทพรองลงมาสมุทรปราการ ชลบุรี และนนทบุรี รวมถึงพื้นที่ อี อี ซี ที่มีขายโรงงานและโกดังให้เช่ากันจำนวนมาก จากตลาดที่ขยายตัวขึ้น มีต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจบ้านมือสองในไทยมากขึ้น ซึ่งมี สามถึงสี่ บริษัทที่เป็นรายใหญ่ ลงทุนเป็นระดับพันล้านบาท จากญี่ปุ่นและยุโรป ส่วนจากจีนก็มีบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นระดับกลางถึงล่าง
การตลาดบ้านมือสองไทย ซึ่งมีการเติบโตสวนทางตลาดบ้านใหม่ เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจชะลอตัว ทำให้คนรุ่นใหม่และผู้ซื้อบ้านโดยทั่วไป ชะลอการซื้อบ้านใหม่ หันมาสนใจบ้านมือสองเพราะราคาถูกกว่า ถูกใจทำเลในเมือง และมีทางเลือกมากขึ้น จากทรัพย์สินรอการขายหรือ เอ็น พี เอ จากสถาบันการเงินและกรมบังคับคดี ซึ่งมักมีราคาที่ดึงดูดใจและสามารถต่อรองได้ นอกจากนี้ยังมีนโยบายลดค่าธรรมเนียมการโอน และกลุ่มนักลงทุนรายย่อยที่ซื้อบ้านมือสองไปปรับปรุง หรือรีโนเวทเพื่อขายหรือปล่อยเช่าต่อ เพิ่มปริมาณบ้านมือสองในตลาด การซื้อที่อยู่อาศัยถือเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ และมาพร้อมความท้าทาย โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่สภาพเศรษฐกิจไม่เอื้อต่อการสร้างเนื้อสร้างตัว ส่งผลกระทบต่อแผนการซื้อบ้านคอนโด แม้ความต้องการยังคงมีอยู่ การเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยจึงไม่ใช่สิ่งที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆอีกต่อไป
สาเหตุที่ตลาดบ้านมือสองเติบโตสวนทางตลาดบ้านใหม่ เศรษฐกิจชะลอตัว สภาพคล่องทางการเงินที่เปราะบางทำให้คนรุ่นใหม่และผู้บริโภคทั่วไป ชะลอแผนการซื้อบ้าน ส่งผลให้การซื้อบ้านใหม่ลดลง ราคาบ้านมือสองถูกกว่า บ้านมือสองในทำเลเดียวกันมีราคาถูกกว่าบ้านใหม่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการมีบ้านเป็นของตัวเอง ทำเลที่ตั้ง บ้านมือสองจำนวนมากตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกสบาย ใกล้เมือง ทำให้ผู้ซื้อที่ต้องการอยู่ใกล้ที่ทำงาน หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้ความสนใจมากขึ้น เห็นสภาพทรัพย์จริง ผู้ซื้อสามารถเข้าไปดูสภาพบ้านจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้ ทำให้มั่นใจในคุณภาพของทรัพย์สิน และไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพที่มองไม่เห็นในบ้านใหม่
ทรัพย์สินรอการขาย เอ็น พี เอ ธนาคารและกรมบังคับคดี มีทรัพย์สินรอการขาย เอ็น พี เอ จำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบ้านมือสอง ทำให้มีซัพพลายเพิ่มขึ้นในตลาดบ้านมือสอง
นักลงทุนรายย่อย กลุ่มนักลงทุนรายย่อย พนักงานประจำเช่นนายแพทย์ วิศวกร และสถาปนิก หันมาซื้อบ้านมือสองไปปรับปรุงหรือรีโนเวท เพื่อขายหรือปล่อยเช่า สร้างรายได้เสริมหรือเป็นอาชีพหลัก
มาตรการภาครัฐ การมีมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนและจำนอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ซื้อบ้านมือสองลงอย่างมาก เทรนด์การเช่า บางส่วนของตลาด โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีเงินออม อาจชะลอแผนซื้อบ้าน และหันมาเช่าที่อยู่อาศัยแทน ธนาคารปล่อยกู้ง่ายกว่าบ้านใหม่ การกู้ซื้อบ้านมือสองมักง่ายกว่าบ้านใหม่ เนื่องจากธนาคารสามารถเห็นสภาพทรัพย์ที่แท้จริงได้ทำให้การประเมินความเสี่ยงทำได้ง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดบ้านมือสองของประเทศไทยนั่นเอง